ครับช่วงนี้เราจะเห็นภาพคุณทักษิณ เดินทางไปต่างจังหวัดบ่อยครั้งมากยิ่งขึ้น ทั้งที่เป็นนักโทษที่ได้รับการพักโทษ และเงื่อนไขการพักโทษของกรมคุมประพฤติเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะ ให้พักอยู่ที่บ้าน ตามที่ได้จดแจ้งต่อกรมคุมประพฤติ นั่นก็คือบ้านจันทร์สองล่า เว้นแต่มีเหตุจำเป็น จะขออนุญาตเป็นครั้งคราวได้ แต่ว่าคุณทักษิณพยายามที่จะ เดินทางไปท่องเที่ยว โดยอิสระ เหตุจำเป็นไม่จำเป็นก็ไม่เกี่ยว ถ้าคุณทักษิณต้องการจะไป ก็เดินทางไปได้ทันทีเพราะคุณทักษิณไม่ได้ติดกำไล EM เพราะเราจะเห็นภาพล่าสุดคุณทักษิณ เดินทางไปภูเก็ต มีผู้ว่าราชการจังหวัดข้าราชการระดับสูงมาต้อนรับกันอย่างคับคั่งครับ เลยทำให้หลายคนสงสัยว่า นักโทษ คนหนึ่งเดินทางไปในจังหวัดต่างๆมีผู้ว่ามาต้อนรับ มานำชมโครงการมาบรรยายสรุป ที่ภูเก็ตไม่ได้เป็นครั้งแรกนะครับ ที่เชียงใหม่เราก็เห็นมาแล้ว2 ครั้ง ต่อไปคุณทักษิณก็มีโปรแกรมที่จะไปจังหวัดนครราชสีมา และก็หลายจังหวัดในภาคอีสาน ซึ่งจะต้องมี การเอาอย่างผู้ว่าจังหวัดอื่นๆนั่นก็คือระดับผู้ว่าหรือข้าการชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดต้องมาต้อนรับ มิฉะนั้นจะเป็นปัญหา ต่ออนาคตทางราชการของบุคคลเหล่านั้น ถ้าคุณทักษิณไม่พอใจ ก็อาจจะเสี่ยงต่ออนาคตทางราชการ เพราะคุณทักษิณสามารถที่จะ ดำเนินการให้คุณให้โทษ ต่อข้าการเหล่านั้นได้ เพราะเป็นที่รู้ว่าคุณทักษิณคือผู้มีบารมีเหนือรัฐบาลชุดนี้ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่เกิดความลักลั่นในทางปฏิบัติ ผมเลยเสนอเรื่องนี้ต่อคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ได้ออกมติครม.ออกระเบียบ เรื่องการ ที่จะให้ข้าราชการ ต้อนรับนักโทษ อย่างคุณทักษิณชินวัตร ว่าจะ มีระเบียบวิธีการในการต้อนรับอย่างไรบ้าง เพื่อไม่ให้เป็นการเกิดข้อครหา และก็ ลำบากใจสำหรับ ข้าราชการที่ไม่อยากจะ มาคลุกคลีกับคุณทักษิณหรือไม่อยากจะมาต้อนรับกับคุณทักษิณ แต่เกรงว่าถ้าไม่มาก็จะมีภัยกับตัวเอง ถ้ามาก็เกรงว่าจะผิดวินัยราชการ เพราะฉะนั้นก็อยากให้คุณเศรษฐาได้ทำเรื่องนี้เป็นบรรทัดฐาน แต่ถ้าไม่ออกระเบียบเรื่องนี้ออกมาคุณเศรษฐาก็จะต้องไปตรวจสอบนะครับ ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดหรือข้าราชการ ไปต้อนรับนักโทษ มีความผิดวินัยราชการหรือไม่ครับ คือตอนนี้ก็ต้องยอมรับนะครับ ประเทศไทยเราก็ ไปกันใหญ่แล้วล่ะ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียก go so big นั่นก็คือว่า ข้าราชการ ต้องสู่อกต่อนักโทษ เป็นครั้งแรกในการที่เรามีประเทศไทย ที่นักโทษ ยังอยู่ในระหว่างการรับโทษอยู่ ลงพื้นที่ ผู้ว่าราชการจังหวัดข้าหลวงหรือเจ้าเมือง ต้องพาไปดูโครงการต่างๆบรรยายสรุป แต่ก็ต้อนรับ อย่างกับผู้นำประเทศลงไปตรวจงานตรวจราชการอย่างไรอย่างนั้นเลยครับ ผมขอฝากไปยังคุณเศรษฐานายกรัฐมนตรีครับ ขอให้มีความชัดเจนเกี่ยวกับระเบียบการต้อนรับ คุณทักษิณในฐานะนักโทษ ว่าข้าราชการควรจะปฏิบัติอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดความลักลั่น ต่อข้าราชการของประเทศในขณะนี้ครับ